กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ กับสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงมื้อนี้หาก็กินข้าวแล้วพี่น้อง แม่น้องลิง ล้างถ้วยพี่น้อง
สบายดี
มาเบิ่งว่าที่สะใภ้เอ่อว่าที่ร้านสะใภ้สาวแพงพี่น้องล้างถ้วย
แม่นสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะบ่าวแพงเด้อ
โอ้ เอาไปเบิ่งบ่าวแพง
บ่าวแพงมาเป็นตากล้อง
อืม
ปาดโธ่พี่น้องแม่น้องลิงลิงมื้อนี้ หลังจากกินแล้วก็มา ล้างถ้วยล้างจานใส่ซอยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาเป็นแม่บ้านให้
เป็นแม่บ้านแม่เรือน
แม่บ้านแม่เรือนอยู่นี่เนาะ
สัวขาวสัวขาว
สาวแพงก็เบิ่งเอาเด้อหลานสะใภ้
สัวข้าวกะสะ มาทางแน่บอกกัปตันพระเจ้าว่าสัวข้าวได้เถอะ
สัวข้าว
เลี้ยงสัวข้าว
แสดงว่าเขาเจ้าสิบ่มาอยู่ สัวข้าว มาอยู่แค่สัวข้าวว่าซั่น
เออเป็นเวียกเป็นงานกับมาเฮ็ด
อืมแม่นเนาะ บ่าวกัปตันก็มาซอย ล้างแหน่
บ่ได้บ่แม่นเวียกของกัปตันเนาะกัปตันต้มให้กินแหละ
ต้มหยัง
ต้มเป็ดให้กินเลยเด้ยับเข้าไปอีก
อ้าว
ไข่
ก็มาล้างถ้วยเมื่อกี้
ไปแน่นั่งลงนั่งลง
ไม่ใช่ตังคือว่ามาล้าง
อืม หรือว่าบ่าวแพงอยากซอยบ่กัปตันสิเป็นตากล้องให้
มันแล้วมันว่าดีมันอยากใส่แพง
บ่าวแพงฮู้ทันเกมดีเนาะบ่าวกัปตัน
ขาเปื่อยแล้ว
บ่าวแพงก็ฮู้เกมบ่าวกัปตันมาตลอด <laughs> อยากใส่บ่าวแพงเนาะอยากให้มาแบบ เพิ่นสิมาจับโทรศัพท์ถ่ายให้เพิ่นว่า
เอาแพงกับว่าไงพี่เป็นยังคือล้างถ้วยล้างชามหลายแท้
เป็นหยังคือล้างถ้วยล้างชามหลายแท้
เอ้า
เอาล้างต่อเนาะพี่น้อง สาวแพงเป็นหยังเจ้าคือหัว
หัวควันเจ้าและมาเว่าซ้อนข่อย
ไห้เนาะ
ข่อยเจ้าท้ามว่าเป็นยังคือล้างถ้วยล้างชามหลายแท้เจ้าว่ายังถามน้องข่อย เจ้ากระถามข่อยแน่ว่าข่อยล้างยังกันหลายแท้
โอ้ เพิ่นคงสิฮู้ดีเนาะ เอฟ ซี เพราะว่ากินต้มเป็ดพี่น้องบ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังคือล้างหลายซั่นดอก เพราะว่ากินต้มเป็ดแล้วก็ต้องกินแล้วก็ต้องล้างเนาะพี่น้อง
แม่พี่น้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใช่ไหม
ขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่เด้อผ่านช่องบ่าวแพงเนาะ ที่ชื่อเป็ดมาเลี้ยง และขอให้มันเงินเด้อ ดีไม่แห้ง
ล้างพี่น้อง กินแล้วก็ต้องล้างเนาะ มื้อนี้สาวแพงก็มาล้างนำหลานสะใภ้พี่น้อง อยากเบิ่งอยากชมฝีมือการล้างจานของหลานสะใภ้
อัน ต้นลานไผ่เนาะ
แม่น แล้วก็เพิ่นสิมาเบิ่งฝีมือการล้างจานของหลานไผ่เนาะ
ล่างเกี้ยงหรือบ่เกี้ยงมัน
แม่น บ่าวแพงก็เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ตาแพงกับมาล่างสวยร้านไผ่เนาะอีต้นร้านไผ่เนาะ
อีต้นหลานไผ่เพิ่นน่ะ
หันหน้าใส่ก่อนเนาะ
หันโลด
ใครแน่บัดเนาะบ่หันหน้าหันงอนหันใด
แม่น ไผแหน่พี่น้อง งามคือเก่าพี่น้องสาวแพงก็ได้
ยังกับแพง
งามคือเก่าว่าสาวแพงก็ได้
นาน ปากหวานอีกแล้วพี่น้อง
มีหยอดมีหยอด
บางดูนะป้าน่ะสิ ผู้สาวก็ลงคาล่มมันแล้วเนี่ยนี่
มื้อนี้เปลี่ยนคิวมื้อนี้ให้สาวแพงล้างถ้วยให้
ป้าเมา
แม่น
มันปากหวานทุกเวลาได้นี่เขาพ่อผู้สาวจะมีตายหย่อนมัน
พี่น้อง
โหได้เนาะ
อ่า
พี่น้อง
โอ้
เจ้าก็เบิ่งแต่ตาแล้วเราก็เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
รู้บ่ว่าสาเหตุที่บ่ป้าเม้าบ่มาล้างจานมื้อนี้
บ่แม่น
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นเพราะหยัง
ถ้าน้ำก็
เอฟ ซี บ่าว แป้ง
ถ้าน้ำก็หวาน
อ้าว
สบายดีรอบสองพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี ข่อยก็มานั่งให้เจ้าภาคแล้วบ่าวแพงเอ้ยคันเจ้าภาคเป็นก็เป็นเจ้าภาคบ่เป็นแล้วก็แล้ว
แน่นอนรับประกันบันเทิงแน่นอน ถ้าบ่าวแพงเป็นคนพากย์เนาะ ความบันเทิง
เอา ซ่องเจ้าเจ้าภาคเองเด้อ
แม่น
เจ้าสิภาคแล้วก็แล้วแต่เจ้า
เจ้าสิเผาไผกะเลือกมา
และ แม่ แม่น โอ้ แสดงว่าเผาก็ได้พากย์ก็ได้ อาทั้งพากย์ทั้งเผาพี่น้อง
เมืองเมืองเมืองพี่น้อง สิเอาน้ำหวดก่อนเดียวมันสิไหมเนาะสิเผาพี่น้องเอ้ย
<laughs> ครูบ่าวแพงไว้เองนะพี่น้องสิเอาน้ำมาหดบ่าวแพง
อืม สิหดข่อยเอง
บ่
เดี๋ยวมันสิไหมเนาะ
ย้านว่าเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วล้างชามแล้วล้างถ้วยล้างจานแล้วเนาะเพิ่นก็สิมานั่ง สนทนากันบาดนี้มีสองคู่พี่น้อง
มื้อนี้ หวานได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มีหวาน
เออคลิปหวานได้พี่น้องมื้อนี้
บ่าวแพงถ่ายไปหลดมือสั่นพี่น้องเขาหวานหลายทั้งนี้บัดขาดความหวานบาดสั่นลอยๆๆๆๆอยู่
มีน้ำตาลได้เอาบ่
ฮะ
มีน้ำตาล
คิดคือกี่บ่บ่าวแพงมาถ่ายเอาข่อยบ่าวแพงนี่ฮะ
น้ำตาล น้ำตาลกับเสริมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะน้ำตาล
เจ้าคิด
ป้าป้า
ซอยบ่ได้
ป้าป้ามาเร็วป้า
เออเออ
ป้าป้า
เอ้า สามคู่
โอ้บ่ทอดปลาเลย
ป้าป้ามานี่หน่อย
เออ
เพิ่นก็มาซ่อมเบิ่งแล้วเนาะสาวแพงเพิ่นอยากหวานบาดในห้องเอาปลาเลย
เออก็อยากหวานคือกัน
บานแล้ว
บ่าวแพงบาดนี้อย่า
บ่ได้แล้วบัดนี้
บ่าวแพงแล้วสิใจขาดตายบาดนี้
มือสั่นหนักกว่าเก่าพี่น้องบาดนี้
เมื่อได้เด้สิมีเนาะเมื่อได้สิมีอัน เปิดเปิดเปิดชมหนาว่าที่
อยากเปิดเนาะ
เออ
คู่เบาแพงนะเนาะพี่น้อง
เปิดตู้ผู้สาวบ่าวแพงเนาะ
แม่น
มื้อไหนมึงสิเอามาเปิดเด้
บ่าวแพงก็ โอ้
บ่
มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้เออตี
นานอยู่ดอกเนาะ
มือมือใดมึงจะเอามาเปิดนั่นมึงอย่าไป
จะเอาไว้ ลูกใหญ่อยู่บ่
มึงอย่าไปเปิดแต่สินเขามึงเอามาเปิดเนี่ยนะอันนั้น
โอ้ยมือสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้มือสั่นเอ้า
ต่อต่อพี่น้องต่อ น้องเอ้ยต่อพี่น้องเลย
ป๊าป๊า
มา
ป๊าป๊ามายังคะ
ต่อภาคที่สองหรือที่สาม
อ่า
ป้าป้า
ป๊าป๊ามายัง
ก่อยๆแจพุ่นเนาะป้าป้าก็ได้
ไอ
อะไร
ปาดเนาะมาแล้ว
เออ
ทุบทุบ
พี่น้องบาด
เอาเอาทุบ
ดูดู
เอาสบายดีพี่น้องสบายด
ดูเขาดูเขา
ี
เออดูเขาดูเขาเอามาหลายแท้นะ
โอ้ยบ่าวแพงสั่นแฮงอี
อ้าวนี่นะ
เออเออมาใกล้ๆ
อย่ามันบ่พอ
อ่ะอ่ะ
หลามาอยู่น้ำอ้ายมาหลามา
อ่ะ เอออีลาอีลาอีลาสิเขานอนนะบ่ลูก
ไปจ้ะ จ้างแล้วคันพอบ่นอน
อีลาสิเขานอนนะบ่
โอ้พี่น้องเพิ่นอยากหวาน
หาทุ่มก็หาทุ่มอยู่นี่
ตัวหลานเขานอน
บ่นอน
ตัวหน้าไม่ห้อง
นะบ่ป๊าป๊านอน
เขานั่นหลายอย่ามากวนป้าเถอะ
ตัวหลานเขานอน
เอ้ย
อย่ามากวนอย่ามากวน
ป่า
อ่า
ป้าเถอะเขานั่นไปลูกไป
แห้งแถมมากเลย
น่ะอ่าอย่าตีคิวเลย
เอ้า ก็สา กินเป๊ปซี่ป่ะ เออ
บ่เข้ากล้องน้ำบ่ล่ะ
อยากกินเป๊ปซี่
งาน
พี่เด้อ
พี่น้องคู่ไผคู่มันเนาะบ่แพงนี่บ่มียังอันนั้นอยู่
โว้ย
มือสั่น
คนอีย่างกูหายแทะรอสิตายบ่มีไผเอา
หาพังมันเด้อพี่น้องเด้อ
เออนั่นนะ
มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีอยู่
หาพังมันเด้อ
พี่น้องบ่าวแพงน่ะรอบ่มีไผเอาเนาะ
มีอยู่เนาะ
เขาเรียกว่าคนหล่อไม่มีน้ำยาเออ
อื้อหือ
นี่คือคนมีน้ำยาแบบนี้
หลอกกินบ่ได้อะเด้หลอกกินบ่ได้เพลงของไผก็กลับห้อง
นี่
โอ้ยอย่าเว้าหลาย
หลอกกินบ่ได้อะ
คนมีน้ำยาแบบนี้เนาะ
แพง
จักหน่อยเขาสิหาว่าบ่าวแพงเป็นเกย์อีกเนาะ
ถ้าไปเทียบกับเคยเฒ่านี่มึงน่ะสู้เคยเฒ่าบ่ได้เลย
เออ
บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบางคนถามมาเนาะ โอ้ยเนาะ
เขาเขา
เอาเอาเอียงบานนี่
สีขาวหอมด้วย
โอ้ยกูนายตูดได้แพงเอ้ย
<laughs> เผากันอีกเลย
โอ้แม่ แม่มึงว่าอะไรอยากรู้
ใหญ่เกิน
อุ้ยคือหยังเซ่อันนั้นน่ะ
ว่าอยากว่า
ก็ตูดใหญ่ก้นใหญ่แล้วยังไปใส่วอมอีกบ่เข้าไปอีกแห้งใหญ่
เออ
สะแพงคือขำดีพี่น้องมื้อนี้
อ้าว
อ่ะทำป้าอยู่เมื่อไหร่จะนอนป้าป้า
ไอ้ ครูนี่มาแห้งพี่น้อง
เมื่อไรจะนอน
กัปตันน่ะมันเริ่มมันเริ่มบ่แห้งแล้วแต่ครูนี่นะมาแห้งพี่น้องเอ้ย
แห้งคือการแห้งคือกัน
ครูนี่มาแห้ง
บอกครูครูเฮาน่ะถือว่าแพงเผาดูเดมก็เลยแบบเออ
เออ
อันนี้ยังอันนี้ยังบ่ทันถือเผา
เผาร้ายเลยไหม ยังเดี๋ยวบอกกัปตันสิเผาใหายเนาะ
โอ้บอกกัปตันเพิ่นสิรอเวลาเพื่อมาระบายความแค้นของบ่าวแพงออกไปเนาะมาเผาให้คู่นี้ซั่นแหละ
โอ
บ่าว้ บ่าวแพงเผาหลายคับแค้นบาดนี้สิหาบ่องระบาย
แค่อื่นก็สิมาลงทางนี้บ่เฮ้ย
ครับแค้นมานานใจมัน่ดานแล้ว
บ
สิมาเผาผู้นี้บาดนี้แค้นบ่าวแพงนะพี่น้องจักคิดผิดหรือคิดถูกเพิ่นนะ
อยู่นำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องบวชก็บวชอยู่นำกันสิรู้จักบทก็ว่าแล้ว
เออ บวชกับบวชอยู่นำกันเนาะสมัยบวชเออ
บวชก็บวชนำกันเฮียนก็ยังไปเฮียนนำกันอยู่ได้บัดนี้
เฮียนกับเฮียนนำกันเด้
อยากว่าเบากับพี่
แสดง เอ้ยเพลงเป็นหยังเด้บาดมานั่งมานั่งหัวอยู่หลังไมค์
เมากาแฟ
เมากาแฟ
ต้นบวชกาแฟ
เพิ่นอย่าปากอย่าปากเพิ่นไออึ้งอึ้งอยู่เพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นอาย
<laughs> เมากาแฟพี่น้องผู้นี้น่ะ
คุณนันที่เผาอีกแล้วโอ้ย
เออ
ว่าว่าพื้นบวชมากก็มีประวัติ
สัญญาณเลยเด้สัญญาณ
ตอนเพิ่นบวชเนาะไปกินกาแฟเมากาแฟ
เออ เอาอื้ออื้ออยู่ก็ยังเมากาแฟอยู่ไอ้ผู้นี้กะยังสิเผาย่ำยี่อยู่สมสื่อใช้หญ้าจอมเผาอีหลี
เอ้ย
เผาแล้วนะคนอียักษ์คือมาอ่อนเนี่ย
เด้อนี่
เออแม
เมากาแฟ่
นคนอ่อนเนาะพี่น้องอันนี้
ไปหายลี่อยู่หลังผา
เมากาแฟไปหายลี่อยู่หลังผา
เอา ไปกะว่าใส่กล้องกากป่าดิตาย
โอ้ย
เบิดแล้ว
คุณนะโอ้
งอย
เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาอะไรจะได้กับมือได้ป่าดิอาย
ยแล้ว
สิเมื่อแล้วพี่น้องอายหดเขาหดเขาแล้ว
นะเออ
แดกดากสู้เอ้ย
<laughs>
เนี่ยบอกเป็นตะเว้าก็เอามาเว้าดิ
บ่แม่นติ บ่
เออ
ก็เมาเมา
แม่นติ
เมากาแฟจนหาย สับเมากาแฟกันยังหาย
มาตัวปลาเมามือเจ้าน่ะอยู่ซื่อๆแน่ อย่ายิบหันยิบหนีหลาย
เออปลาเมาแล้วชอบยิบปั่นยิบ
เอ้ย
ไผ
หนีเด้อปลาเมาเด้อ
ไผเมาอยู่นะฮะมีสี่คนหูบอกไผเมากาแฟเสือขาวพี่เนาะ
เกรงใจบ่แพงกันเนาะ เสือขาวพี่น้องนี่ไอ้ใหญ่ข่อยเนาะ
เมากาแฟจนหาย หายหายบ่ซื้อบ่ดีไปหลีอยู่หลังผา
เวรกรรมพี่น้องเอ้ยบาดนี่
หลังผาพุทธรูป
เผากันแล้ว
หาได้ก็บ่เห็น
บ่ได้ มันเป็นแบบนี้
นั่นนั่นนั่น หยุด
เศร้าบาดนี่เผาแล้วแล้วเว้าไปเป็นเรื่องอื่นมา
เราอย่าแก้มือเราอย่าแก้โตว
เป็นแบบนี้ไอ
อย่าให้
้
มันเป็นแนวนี้ไอ้ต้นปลายสาเหตุนะ
ปากินกาแฟกับ กินกาแฟกับลายอยู่ดอกลายลายก็ได้
อืม
แต่อยู่กับหมอกลับสองคนสุดนะ
แมนแมน
บัดนี้ก็ เลย กินแล้วแล้วบอกแต่พี่ก็สิเขาไปรี่หมู่คือกัน
มือสั่น
เออ
แต่เขาไปผู้ขาปนอนรับสาเรื่องของเรื่องนะ
เอ้ยอย่าตีข่อยเจ็บสาวแพง มือข่อยสั่น
เออ
เขาหวานโพด
เอาเข้าใกล้ๆแน่เขาเจ้าเหล่าหื่นโอ้ย
โอ้ยว่ะ
นั่นรับตีน่ะ
นอน
โอ้ย
บ้านนี้ก็หมู่จวดก็
หาบ่เห็นหนังของเป็นหลีนอน
จักเป็นหยังมันก็สิย้านอันนี้ได้กันแล้วก็ยังบ่จักเนาะแต่แต่มันก็ย้านอันนี้
อืม
ไว้ หมอกลับก็อยากแล่นเพราะหมอกลับไว้อันนี้เปิดก่อนแล้วว่ะ
ไปเพื่อนงอ
โอ้พี่น้อง
เจ้าเล่าอยู่คลิปข่อยน่ะเด้อเจ้าหา
โอ้หลายอันคันว่าเรื่องราวเรื่องนี่ต้องมาหาแหบเนาะ
เออ
โอ้โหหายมาแหบบ่
ยอดเออ
โอ้
เราเรื่องเก่งวะ
พอเพิ่น อืม
เอาแม่จะแพงพุ่นรับแล้วบ่จ๊ะ
เดี๋ยว
ให้กระใส่ให้เจ้า
ป้าย
มีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง
อดีก็แนะนำมาแหน่น้องชาย
เสียงเจ้าหั่นน่ะ
ยับเข้ามาใกล้ๆยับเข้ามาใกล้ๆกันเลย
วิทย์
โดยอันนี้ก็สิเว้าเรื่องอันย่อๆประวัติเนาะที่ว่าเคยไปนำกันมาก่อนน้องทรายน้องทรายแท้ๆอืม
กีฬาแพงเยอะ แพงหรือแม่น้องลิง แพงบ่ อืมงามอยู่บ่ผู้สาวไอ้กัปตันงาม
ครับ ไอ้เพิ่นเอาโลเมียก่อน เอาผู้ค้านี่แหละไปแจ้งเพิ่น
อืมงามอยู่บ่ผู้สาวอ่ะ
พากันไปหากิซี่สิเข้าประเด็นเลยเนาะ
เบิ่งก่อนเนี่ยเบิ่งก่อนจังว่ามันงามหรือบ่งามงามอยู่
พาไปหากิซี่ผู้ขาน่ะ
เอ อ
คันไปหากิซี่นำกันแล้วผู้ขาน่ะบ่กล้าไปไกล
อีหลา
แม่น
เป็นหยังจะว่านั่นน่ะเวลาเพิ่นฮ้องแล้วบ่ได้ยิน
มักอยู่บ่ อีหลามักน้ำไม้กัปตันอยู่บ่
เวลามึงฮ้องมึงฮ้องไปได้หำ
มันมันเสียง
ฮ้องฮ้องเท่านั้นกูเบิ่งดู
อืมอยากให้อ้ายกัปตันเอาอยู่
จะจานไปนะ
จาน
อื้อได้
มันเสียงไงมัน
อยากให้อ้ายกัปตันเอาอยู่
ได้ส่ำนั้นพี่น้อง
มันไม่ได้ยินเลยนะว่าเสียงนั้น
เพิ่นไปหาขี้ซี่นำกัน
เออ
เอาให้เอาอยู่บ่
น่ะบ่กล้าไปไกลน้องเพิ่น
เดี๋ยวผู้ขาน่ะบ่กล้าไปไกล
ให้เอาให้เอาผู้นี้คือให้เอาผู้ใหม่
คันสิไปไกลย่าน เพิ่นเพิ่นบ่จักทางบาดนี้ผู้ขาเพิ่นบ่จักทางบวชดนเนาะ
ให้เอาผู้นี้คือให้เอาผู้ใหม่
ฟังได้สิถาม
เดี๋ยวว่าเพิ่นเป็นคนพาไปไปหันไปนี่ไว้ผู้ขาก็
ไอ้กัน
เวลาขึ้นไปห้องไอ้ห้องก็เพิ่นบ่ได้ยินบาดนี้หูก็บ่ค่อยจะคอยได้นี่
บ่มี
แม่น
อยาก
เสียง
จานคือเพิ่นว่านั่นแหละ
เสียงมันมาเป็นมาแต่เกิด
ก็บ่มี
อืม
นะ
เป็นมาแต่เกิดพี่น้อง
เป็นมาแต่เกิดเป็นมาแต่กำเนิดเลยพี่น้อง
เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะไอวิทไฮเปอร์
ห้องเพลงนี่เป็นจังไดเนาะ
ห้องเพลง
ห้องเพลงบ่ร้องเบิ่งจัก
มันก็
จักคำเป็นหยังเฮ้ยเอาเบิ่ง
แต่ก่อนมันก็ดังเลย
ไอไอวิทไฮเปอร์เนาะ
นะแต่เก่าดังอยู่ห้องเพลงน่ะ
คล้ายๆเสียงเพิ่น คือไอวิทไฮเปอร์
เพลง
แต่เก่าน่ะดังอยู่
ก่อนก็ เสกโลโซแหล้ว
อ่
โอ
เออ
า
้
อยากพังอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
อยากพัง
เอาลองลองอยากฟังดู
โอ้อยากพังพ่อแม่พี่น้องอยากพัง
เอาบาดสิมายั่วให้กันร้องเพลง
เอาจัก จัก
เราสู้บ่ได้นะ
ตอนเนาะเอาเบิ่งดู
มันคืออยู่ว่า
เอาไว้มันคืออยู่แล้วได
มันก็มันก็ทาย
อืม เป็นเป็นบ่เป็นก็สิว่าได้ก็เอาส่ำความสามารถเจ้าของหั่นนะความสามารถส่ำใดก็เออลองเบิ่งหั่นนะ
นี่อยากได้คืออ้ายกัปตันนั่นนี่นะ มาใส่ให้
เว้ยยอมแล้วหมด
ไว้อย่าสิยอมได้ บ่สิสิอายสิอายผู้ใดก็มีอายนั่งอยู่กับเอ้อขาเสียก็ได้
ถึงขั้นว่าเป็นลมเลยนะโอ
มีคาเซียเนาะอย่างสิอายเอาหาเป๊ปซี่บัดนี้
อืมขาเสีย
กินน้ำไปจังไหน
โอ้ย
เอ้า
เอ้ยกินน้ำ
เออ
มัน
บ่
ละ
มันเอากันนั่นน่ะบ่สิไอ
กัปตัน
ไปสอบเบิ่งบังคับเยอะ
ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่นะ
ไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เออ เลี้ยงก็เลี้ยงมาเลยเด้เนาะ
โอ้ ปัด
เออกล้องชัดดีเนาะ ชัดแจ๋วเลย
เมื่อธนบอล
มาเอาเบิ่งจักจักกันนะเฮ้ย
แต่ข่าวว่ามีเพลงมีรับเลยมาฟังเพลงฟังรับเลยเนาะ
เอาตะวีกูเด้อ อ้ายสิตบมือเบิ่งจักบาทนะดู
อื้อ
เพลงวะ
โอ้ยพี่น้องสิร้องเพลงเลยลำละบาดนี้
น้องน้องทราย เพลงไอ้ ฮาซิโลโซตัวว่าตัวมัก
เปิดเท่า
อืมว่าสิเสียงคืออยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย
เสียงเสียง
เออ เออเสียงสิคืออยู่บ่
น่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ยินอยู่บ่จังไดน่ะ
ได้เออได้ยินแล้วก็
เออได้ยินอยู่บ่
บ่ได้ยินเลยนะ
ยับเข้าใกล้ๆแน่
ยับเข้ามาใกล้ๆ
ได้ยิน
เพิ่น
ก็ได้เออ
ได้ยินได้ยิน
ยับเข้าใกล้ๆแน่ที่กล่องนั่น
ได้ยินอยู่เพิ่นว่าได้ยินอยู่ เอ้าเดี๋ยวสิไปอายบ่อายเพิ่น
บ่าว ยายสีเนาะยายสีมาแต่ไสนะ
เพราะว่า
กราบสบายดี
เพิ่นให้กินต้มเป็ดเด้เด้
บ่ต้องอาย
เพิ่นให้กินต้มเป็ดแล้วก็เออลองให้เพิ่นฟังมึงจักหน่อยเพราะว่าอ้ายก็ร้องบ่เป็น
อุ้ย
ขนาดกูเทศน์เออนำได้อยู่ดอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้สิตัดก่อนนะ
เอาดีๆเด้อเอา อันพ่อหมอเพลงหยัง
เตรียมหัวก่อนพี่น้อง
เอา
อุ้ยมันไปทางใหม่ละ
บน ฝนตกที่กลางหน้าต่างบ่
อยากนอนเลย
เอาตัวนั้นก็ได้
เอาตัวหมักตัวใดสถานะ
เดี๋ยวนอนนะ
ฝนตกกันแล้ว
ฝนตกที่กลางหน้าต่าง
เบิ่ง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 
เออฝนตกอยู่หลังคา
จัดไปพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกที่กลางหน้าต่าง
ฝนยังสิมาตกหน้าต่างเดียวนี่นะ
หนึ่งสองสามเด้อ วันทูที่ก็ได้แมันบ่
เฮ้ยเรากินน้ำตาล
โอ้ยทางนับไป
นั่นผู้น่ะเงาเสียงพี่น้องเงาเสียงของเพิ่น
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
เงา
โดยโดยเอา
ทางหลังสองคนน่ะเป็นเงาเสียงเนาะ ผู้นี้คือต้นฉบับพี่น้อง
เอาเดินเบา
one two three
วันนี้ฝนตก
โย
ไหลลงที่หน้าต่าง
โย
ตบมือให้แล้วนี่
ที่เธอฉันก็
เฮ้ย
โย
ก็คงจะสุขใจ
อย่าอย่าตบแห้งมันเปลืองเสียง อย่าฟังเสียง
เธอคงไม่รู้
โย
ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ ก็คงเข้าที
คือมีเสียง
ไอ้ก็ก่อยแท้
คนนั้นที่แสนดี
เอาเสียงสุดๆแน่
ฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
บิดเสียง
บิดเสียง
เธออาจจะมี
ขยับเข้ามาอีก
แฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้
เรื่องห้องได้ก็สิ้นแหบ
สิริพรอำไพพงษ์เลย
ที่ไหนสักวัน เฝ้าแค่รอคอย
เบ้ยแจ๋ว
เพียงเธอ ทักมา
หน้าผู้ให้เฮง
สุขใจ
เสีย
คัก
ยิ่งนักที่ฉันนี้เพียงแค่มอง
โอ้ยอ้ายก็มีอ้ายแบบนี้
เธอ
มีความสุขดีเด้อพี่น้อง
ก็สุขสุดหัวใจ โอเคนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เนาะโอ้ยอันขอตบมือให้เพิ่นได้เด้อสวดๆเพิ่นนี้เนาะ
พอแล้ว โอเค
รับรับ
ม่วนม่วน
รับมือ
แล้วแล้วแล้วเพิ่นได้ยินเสียงอยู่บ่เลย
น้องบอสสิตื่น
เพิ่น
<laughs> เพิ่นว่าสิได้ยินเสียงข่อยอยู่บ่เพิ่นว่า
เกิดขึ้นกันจริง
มันเพิ่นบ่ได้ยินนำไกลเนาะ
แม่น
บ่มีอะไรเนาะบ่มีไม้เนาะ
โอ้ย กำลังเป็นแดนเซอร์
ถ้า ถ้ามีไมค์มันก็สิดังกว่านิดนึง
แม่น อ้ามาฮอดนี่ก็
มันก็สิคืออยู่
เวลาก็สมมาพาควรน่ะเนาะบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเด้อบัดนี้
อ่าสบายดีสบายดี
ไปดีเบิดสุผู้สุคน